กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการพัฒนาผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรม เกี่ยวกับหลักกฎหมายละเมิดค่ะ ค่ะ เสนอโดยอาจารย์ธนวัฒน์พิสิทธิ์จินดาค่ะ จะทำโดยนางสาวณัฐการ นันจำนงนะคะ ค่ะ การพัฒนาผลการเรียนด้านคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับกฎหมายละเมิด มีสามหัวข้อนะคะ ก็คือ มาดูหัวข้อที่หนึ่งค่ะ ก็คือความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และซื่อสัตย์สุจริตค่ะ คุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดีค่ะ จริยธรรมหมายถึงธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติศีลธรรม กฎศีลธรรมค่ะ ซื่อสัตย์หมายถึงประพฤติตรงและจริงใจ ไม่คิดทรยศ ไม่คดโกง และไม่หลอกลวงค่ะ ค่ะ ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริตนะคะ มาตรา สี่สองศูนย์ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหาย ถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีค่ะ ค่ะ เช่น หนึ่งนะคะ ทฤษฎีเงื่อนไขนะคะ ถ้าไม่มีการกระทำความเสียหายย่อมไม่เกิดนะคะ ค่ะ สองค่ะ ทฤษฎีมูลเหตุเหมาะสมนะคะ ความเสียหายที่จำเลยจะต้องได้รับผิดจะต้องเป็นความเสียหายตามปกตินะคะ ควรจะเกิดถ้าเป็นความเสียหายที่ตามปกติไม่ควรเกิดและจำเลยไม่ต้องรับผิดค่ะ ค่ะ สรุปนะคะ ผู้กระทำต้องรับผิดในผลแห่งการกระทำต่อเมื่อความเสียหายเป็นผลโดยตรงของการละเมิดและไม่ไกลเกินกว่าเหตุค่ะ ค่ะ ความสำคัญของจริยธรรม คุณธรรม ศีลธรรม มนุษย์นับว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าและมีความสำคัญมากที่สุดในโลกนะคะ เพราะมนุษย์เป็นทรัพยากรที่สามารถเรียนรู้และรับการฝึกอบรมสั่งสอน จนสามารถนำความรู้ที่ได้มาสร้างสรรค์เป็นสิ่งต่างๆค่ะ ที่เป็นคุณประโยชน์ต่อโลกได้ ในการเรียนรู้และการฝึกอบรมเพื่อสะสมประสบการณ์ชีวิต มนุษย์ควรจะได้รับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะคุณธรรมจริยธรรมมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคนเป็นอย่างมากค่ะ อาจจะสรุปได้ว่าความสำคัญของคุณธรรมและจริและจริยธรรมได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ช่วยให้ชีวิตดำเนินไปด้วยความราบรื่นและสงบสุข ไม่พบอุปสรรค สอง ช่วยให้ชีวิตมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาไม่เผลอตัวไม่ลืมตัว สาม ช่วยสร้างความมีระเบียบวินัยให้แก่บุคคลในชาติ สี่ ช่วยควบคุมไม่ให้คนชั่วมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ห้า ช่วยให้มนุษย์นำความรู้และประสบการณ์ที่ร่ำเรียนมาสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าค่ะ หก นะคะ ช่วยควบคุมการเจริญทางด้านวัตถุและจิตใจของคนให้เจริญไปพร้อมๆกันค่ะ เจ็ด ค่ะ ช่วยสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้แก่มนุษย์นะคะ ค่ะ ส่วนหัวข้อต่อไปนะคะ คือความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมค่ะ ค่ะ ก็หมายถึงความสามารถของบุคคลในการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมของตนเองให้เป็นไปตามที่มุ่งหวังนะคะ โดยเกิดจากการสำนึกขึ้นมาเอง ทั้งนี้จะต้องได้กระทำการใดๆ อันจะเกิดความยุ่งยากแก่ตนเองในอนาคตค่ะ แต่จะต้องก่อให้เกิดความเจริญต่อตนเองและผู้อื่นโดยไม่ขัดต่อระเบียบของสังคมและศีลธรรม มีความตั้งใจและมั่นใจในพฤติกรรมที่แสดงออกมาว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตนเองและสังคมค่ะ อย่างเช่น หนึ่งค่ะ ถ้าไม่มีวินัยในตนเองชีวิตก็จะสับสน สังคมจะวุ่นวายค่ะ สองนะคะ วินัยในตนเองเป็นองค์ประกอบหนึ่งของลักษณะชีวิตที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการประสบสำเร็จในชีวิตอย่างยั่งยืนค่ะ สามค่ะ วินัยสร้างระเบียบแบบแผน วินัยสร้างคนให้เป็นคนดี วินัยสร้างคนให้เป็นคนเก่งค่ะ ดังนั้นนะคะ วินัยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องสร้างให้แก่มนุษย์ตั้งแต่เด็กๆนะคะ
สองค่ะ ความมีวินัยตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมค่ะ ตัวอย่างนะคะ มาตรา สี่สองหก ค่ะ นายจ้างซึ่งได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลภายนอก เพื่อละเมิดอันลูกจ้างได้ทำนั้น ชอบที่จะได้ชดใช้จากลูกจ้างค่ะ การที่คนเราจะเป็นผู้นำได้นั้นต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองก่อนนะคะ และและจึงจะมีความรับผิดชอบต่อผู้อื่นค่ะ ซึ่งการที่เราจะรับผิดชอบต่อผู้อื่นได้ เราต้องมีความมีความมีวินัย มีความตรงต่อเวลา และรวมไปถึงการมีจิตสำนึกที่ดีด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อเรามีการทำงานในช่วงเวลานั้น เราก็จะมีข้อกำหนดในการทำสิ่งต่างๆได้อย่างรอบคอบนะคะ และมีสติมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราไม่มีวินัยในตนเอง ชีวิตจะสับสนยุ่งเหยิง สังคมจะวุ่นวายค่ะ อาจจะทำลายโอกาสในการที่จะดำเนินชีวิตของเราไปไปต่อก็ได้ค่ะ
ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพ สิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กร และสังคมค่ะ มาตรา สี่สองหก นายจ้างซึ่งได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลภายนอก เพื่อละเมิด อันลูกจ้างได้ทำนั้น ชอบที่จะได้ชดใช้จากลูกจ้างนั้นค่ะสำหรับกรณีที่ผู้ผู้กระทำละเมิดนั้นเป็นลูกจ้างนะคะ เนื่องจากนายจ้างมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิด ในผลแห่งละเมิดที่ลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องพิจารณาต่อไปค่ะว่าการกระทำละเมิดของลูกจ้างนั้นได้กระทำไปในทางที่จ้างหรือไม่ หรือการกระทำของลูกจ้างนั้นเป็นผลมาจากการปฏิบัติงานหรือไม่ โดยจะเกิดละเมิดในเวลาปฏิบัติงานหรือนอกเวลาปฏิบัติงานก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นงานตามที่มอบหมายให้ปฏิบัติไปตามหน้าที่ค่ะ และหากมอบหมายงานไปให้ทำนอกหน้าที่แล้วลูกจ้างย่อมทำก็ถือว่าเป็น ทางการที่จ้างเหมือนกัน หรือลูกจ้างทำเกินหน้าที่แต่นายจ้างยินยอมให้ทำก็ถือว่า ทางการ ที่จ้างเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ